นิยายเสียงเรื่อง ผู้พิทักษ์แห่งทุ่งตะวันรอน ณสุดขอบฟ้าด้านตะวันตก ที่ซึ่งแสงอาทิตย์สุดท้ายของวันจะย้อมทุ่งหญ้าให้กลายเป็นสีทองอาราม มีที่แห่งหนึ่งที่ถูกขนานนามว่า ทุ่งตะวันรอน ที่นี่เองคือจุดเริ่มต้นของตำนาน เขาเงิน ควายเผือกตัวสุดท้าย ผู้แบกรับชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าสัตว์ธรรมดาตัวหนึ่งจะพึงมี ลุงชม คือชายชราเจ้าของเขาเงิน เขาเป็นเพียงชาวนาธรรมดาที่ได้รับมรดกเป็นควายเผือกตัวนี้มาจากบรรพบุรุษ พร้อมกับคำสั่งเสียสั้นๆว่า จงดูแลมันให้ดี อย่าให้คลาดสายตา ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ลุงชมก็ทำตามนั้น เขาไม่ได้มองว่าเขาเงินเป็นเพียงสัตว์เลี้ยง แต่มองเป็นสมาชิกในครอบครัว เป็นเพื่อนยากในวัยชรา เขาเงินนั้นแตกต่างจากควายตัวอื่น มันไม่เคยส่งเสียงร้องโวยวาย ดวงตาสีเทาอมฟ้าของมันดูนิ่งสงบและฉายแววปราดเปรื่องเกินสัตว์ ผิวหนังสีชมพูอ่อนของมันจะสะท้อนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญจนดูคล้ายโลหะเงินสมชื่อ แต่ความพิเศษของมันไม่ได้มีเพียงเท่านั้น ทุกเช้า ลุงชมจะพาเขาเงินไปดื่มน้ำที่ลำธารท้ายหมู่บ้าน และทุกครั้งเขาเงินจะเดินนำไปหยุดอยู่ตรงจุดเดิมเสมอ จุดที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่าเคยมีศาลเจ้าแม่สายน้ำตั้งอยู่ ก่อนที่จะผุพังไปตามกาลเวลา มันจะยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ราวกับกำลังสดับเสียงที่มนุษย์ไม่ได้ยิน เป็นไงล่ะ ไอ้ลูกชาย คุยกับเจ้าแม่เขาอีกแล้วหรือ พ่อก็อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหน ชีวิตของทั้งคู่ดำเนินไปอย่างเรียบง่าย จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่กลุ่มคนแปลกหน้าเดินทางมาถึงทุ่งตะวันรอน พวกเขาคือกลุ่มนายทุนจากในเมือง นำโดยชายร่างใหญ่ท่าทางน่าเกรงขาม ที่ใครๆเรียกว่าพ่อเลี้ยงอำนาจ สายตาของพ่อเลี้ยงจับจ้องไปที่เขาเงินด้วยแววตาโลภโมโทสัน เขาได้ยินกิตติศัพท์ความงามและความศักดิ์สิทธิ์ของมัน และเขาต้องการมัน ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม เสียงพ่อเลี้ยงอำนาจ เสียงทุ้ม ดัง และแฝงอำนาจ ลุงชม ควายตัวนี้สวยงามนัก ข้าให้ลุงห้าแสน เอาเงินไปใช้สบายๆตอนแก่ ไม่ต้องเหนื่อยทำนาแล้ว ลุงชมตอบว่า ขอบคุณในความหวังดีครับพ่อเลี้ยง แต่เขาเงินไม่ได้มีไว้ขาย มันเป็นของบรรพบุรุษ เสียงพ่อเลี้ยงอำนาจหัวเราะในลำคอ ของบรรพบุรุษหรือ งั้นข้าให้ล้านหนึ่ง อย่าหัวแข็งไปหน่อยเลยลุงชม คนแก่อย่างลุงจะดูแลควายราคาเป็นล้านแบบนี้ได้ยังไง ลุงชมปฏิเสธอย่างหนักแน่น นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ความอดทนของพ่อเลี้ยงอำนาจขาดสะบั้น คืนนั้นเอง เงามืดได้คืบคลานเข้ามาในคอกควายของลุงชม เฮ้ย พวกแกจะทำอะไรนะ อย่ามายุ่งกับควายของข้านะ อยู่เฉยๆเถอะนะลุง พ่อเลี้ยงอยากได้ เดี๋ยวแกก็ได้เงินใช้เองล่ะนะ ชายฉกรรจ์สองคนพยายามลากเขาเงินออกจากคอก แต่เรื่องประหลาดก็เกิดขึ้น ควายเผือกที่เคยสงบนิ่ง กลับทรงพลังอย่างน่าเชื่อถือ มันสะบัดร่างเพียงครั้งเดียว ชายสองคนก็กระเด็นไปคนละทิศทาง ดวงตาที่เคยสงบ บัดนี้ลุกวาวเป็นสีแดงก่ำท่ามกลางความมืด แต่แล้วหนึ่งในคนร้ายก็คว้าท่อนไม้ฟาดเข้าไปที่ขาหลังของลุงชมอย่างจัง วินาทีที่ลุงชมล้มลง เสียงร้องของเขาเงินก็เงียบไป มันหันขวับมามองร่างของชายชราที่นอนกองกับพื้น ดวงตาสีแดงก่ำของมัน ค่อยๆกลับมาเป็นสีเทาอมฟ้าดังเดิม มันยอมให้คนร้ายใช้เชือกล่ามคอมันแต่โดยดี สายตาของมันยังคงจับจ้องอยู่ที่ลุงชม ราวกับเป็นการบอกลา หลายวันผ่านไป ลุงชมเอาแต่นั่งซึมอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน ขาที่เจ็บยังคงระบม แต่ที่เจ็บกว่าคือหัวใจที่ว่างโหวง เขาเสียเพื่อนเพียงคนเดียวในชีวิตไปแล้ว คืนนั้นเอง ขณะที่ลุงชมนั่งมองจันทร์เต็มดวงด้วยความสิ้นหวัง เขาก็นึกถึงและพฤติกรรมแปลกๆของเขาเงินที่ลำธารท้ายหมู่บ้าน ด้วยแรงเฮือกสุดท้าย ลุงชมพยุงร่างตัวเองเดินไปยังลำธาร ไปยังจุดที่เขาเงินเคยไปยืนนิ่งอยู่ทุกเช้า เขาคุกเข่าลง เอามือวักน้ำขึ้นลูบหน้า พลางกระซิบเรียกชื่อมันเบาๆ เขาเงินเอ้ย พ่อคิดถึงเอ็งเหลือเกิน เจ้าแม่อยู่ที่นี่รึงหรือ ช่วยพ่อด้วยเถิด ทันใดนั้น ผืนน้ำที่เคยนิ่งสงบ กลับปรากฏระลอกคลื่นอ่อนๆ แสงจันทร์ที่ส่องลงมากระทบผืนน้ำ เกิดเป็นภาพสะท้อนที่พร่าลืน แต่ชัดเจนพอที่ลุงชมจะมองเห็น มันไม่ใช่ภาพของตัวเขาเอง แต่เป็นภาพทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไพศาลที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน และที่กลางทุ่งนั้น มีควายเผือกยืนสงบนิ่งอยู่หลายร้อยตัว แล้วภาพก็เปลี่ยนไป เขามองเห็นเขาเงินกำลังถูกล่ามโซ่อยู่ในคอกขนาดใหญ่ของพ่อเลี้ยงอำนาจ มันดูหงอยเหงาและอ่อนแรง แต่แล้วลุงชมก็สังเกตเห็นบางอย่าง ดินรอบๆคอกนั้นแห้งผาก ต้นไม้เหี่ยวเฉา แหล่งน้ำใกล้ๆก็ดูขอดลงไปอย่างน่าประหลาด ลุงชมเข้าใจในทันที เขาเงินไม่ใช่แค่สัตว์มงคล แต่มันคือผู้พิทักษ์ มันคือสมดุลแห่งผืนดินและสายน้ำ การพรากมันไปจากทุ่งตะวันรอนก็เหมือนกับพรากหัวใจของแผ่นดินออกไป และตอนนี้ผืนดินของผู้เลี้ยงอำนาจกำลังจะตาย รุ่งเช้าวันต่อมา เกิดความโกลาหลอยู่หน้าบ้านของลุงชม พ่อเลี้ยงอำนาจขับรถกลับมาด้วยท่าทีร้อนรน ไม่เหลือมาดพ่อพ่ออยู่แล้ว พ่อเลี้ยงอำนาจ ร้อนรนละล่ำละลัก ลุงชม ลุง เอาควายของลุงคืนไป เอาคืนไปเลย ตั้งแต่มันไปอยู่ที่นั่น บ่อน้ำก็แห้ง ต้นไม้ก็ตาย ข้าจะเจ๊งอยู่แล้ว มัน มันเป็นตัวกาลกินีชัดๆ เอาคืนไป รถกระบะอีกคันขับตามมา และเปิดท้ายกระบะออก เขาเงินก้าวลงมาอย่างเชื่องช้า ร่างกายของมันซูบผอมลงเล็กน้อย แต่ดวงตายังคงสงบนิ่ง มันเดินตรงเข้ามาหาลุงชม แล้วใช้หัวถูไถที่แขนของชายชราเบาๆ หลังจากวันนั้นพ่อเลี้ยงอำนาจก็ไม่กลับมาที่ทุ่งตะวันร้อนอีกเลย ส่วนผืนดินของเขาก็ใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะฟื้นคืนสภาพดังเดิม ลุงชมและเขาเงินกลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเช่นเคย ทุกเช้า ทั้งคู่ยังคงเดินไปยังลำธารท้ายหมู่บ้าน ไปยังศาลเจ้าแม่สายน้ำที่มองไม่เห็น เพื่อทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สมดุลแห่งผืนดินต่อไป เรื่องราวของเขาเงินไม่ได้เป็นเพียงตำนานของควายเผือกตัวหนึ่ง แต่มันคือเรื่องเล่าที่ย้ำเตือนเราว่า สิ่งมีชีวิตทุกผู้ทุกนามบนโลกใบนี้ ล้วนเชื่อมโยงถึงกัน และบางครั้งสิ่งที่เรามองว่าด้อยค่าที่สุด อาจกำลังทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อพวกเราทุกคนอยู่ก็เป็นได้